ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบสอง ยุคราชวงศ์ซ่ง ชาวจีนประดิษฐ์แว่นตาดำขึ้นมาจากการเผาหินควอตซ์ ในสมัยนั้นแว่นตาไม่ได้ถูกนำไปใช้เป็นทางแฟชั่นหรือใช้กันแดด แต่นำไปให้ผู้พิพากษาใส่ในศาลนั่นเอง ส่วนเหตุผลที่ผู้พิพากษาต้องใส่แว่นตาดำเพื่อปกปิดสีหน้าทางดวงตา ทำไมนะหรอ เพื่อสื่อให้เห็นว่าผู้พิพากษาไม่ได้เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม จีนไม่ได้เป็นประเทศแรกที่ผลิตแว่นตาดำขึ้นมา ในศตวรรษที่หนึ่ง จักรพรรดิเรโนแห่งโรมัน ประสบปัญหาแดดแยงตาตอนที่นั่งดูกีฬากลางแจ้ง พระองค์จึงนำมรกตมาตัดเป็นเลนและแนบเข้ากับตา ในขณะที่ชาวพื้นเมืองอย่างเช่น ชาวอินูอิต ชาวยูปิก รวมถึงชาวอาลิว ที่อาศัยอยู่แถบขั้วโลกเหนือ พวกเขาได้นำนาของตัววอลรัส หรือกระดูกของกวางคาริบูมาแนบกับดวงตา โดยเจาะเป็นช่องเล็กๆบริเวณกระดูกเพื่อลดแสงที่เข้ามาในดวงตานั่นเอง แว่นตาในลักษณะนี้เป็นความเก่าแก่ก่อนยุคประวัติศาสตร์เลยนะคะ